ไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ นี่ค่ะ ทอดแล้วก็ ยียียีให้มันกระจายตัวนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นก้อน กันค่ะ ก็จะมีผงปรุงรส ฝาเขียว น้ำตาลทราย แค่นี้พอนะคะ แล้วก็ขยำค่ะ ขยำให้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะกันค่ะ ก็จะมีผงปรุงรส ฝาเขียว น้ำตาลทราย แค่นี้พอนะคะ แล้วก็ขยำค่ะ ขยำให้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ อันนี้ไม่ต้องเอาเข้มมากนะคะ เอาแค่พอเหลืองเดี๋ยวเขาจะมาสุกข้างนอกต่อค่ะ เพราะว่าเขาอมความร้อนอยู่เนาะ ก็เอาใส่กระชอนนะคะ ให้สะอันนี้ไม่ต้องเอาเข้มมากนะคะ เอาแค่พอเหลืองเดี๋ยวเขาจะมาสุกข้างนอกต่อค่ะ เพราะว่าเขาอมความร้อนอยู่เนาะ ก็เอาใส่กระชอนนะคะ ให้สะเรื่อยค่ะ คนให้ เอ่อเขากระจายตัวนะคะ ไม่ให้กันติดกันเป็นก้อนเนาะ นี่ค่ะ พอไก่เราจะเริ่มเหลืองบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ทุบก็ได้ค่ะ ทุบๆแล้วเราก็มานั่งฉีกก็จะได้ง่ายเนาะ อันนี้ก็ฉีกเสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้หนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ จะมาใส่เครื่องปรุง ถ้าไก่ที่เราเอาลงไปใหม่ๆนะคะ เขาจะมีฟองแบบเยอะมากเลยค่ะ พอไก่เริ่มสุกฟองก็จะลดลงลดลงค่ะ พอสุกแล้วฟองหักทุบก็ได้ค่ะ ทุบๆแล้วเราก็มานั่งฉีกก็จะได้ง่ายเนาะ อันนี้ก็ฉีกเสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้หนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ จะมาใส่เครื่องปรุงเรื่อยค่ะ คนให้ เอ่อเขากระจายตัวนะคะ ไม่ให้กันติดกันเป็นก้อนเนาะ นี่ค่ะ พอไก่เราจะเริ่มเหลือค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ จากนั้นก็ คอยดูนะคะ อย่าให้ไฟแรงมากค่ะ เอาไฟกลางนะคะ สังเกตจากฟองค่ะ มันก็จะน้อยเนาะ อันนี้เราก็จะดูจากฟองค่ะ ก็คนไปเรื่อยไก่ฝอยค่ะ ไก่ฝอย น่ากินมากเลยค่ะ คลิปนี้จะพาทำไก่ฝอยนะคะ ก็จะเอาอกไก่ค่ะ เอามาต้ม ต้มเข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จะได้ทั่วถึงกันเหลืองนะคะ เริ่มเหลืองเราก็หากระชอนมาค่ะ เพื่อจะใส่ให้สะเด็ดน้ำมันเนาะ นี่ค่ะ เริ่มเหลืองแล้ว นี่ค่ะ สีสันน่ากินมาก ทรายขาวได้หมดค่ะ แล้วก็ ใครที่ชอบผงนัวก็ใส่ผงนัวได้นะคะ อันนี้เรามาคลุกข้างล่างเนาะ เพราะว่าเตรียมจะ ใครที่อยากทานหวานนะคะ ชอบรสหวาน ก็ใส่น้ำตาลเยอะหน่อยค่ะ น้ำตาลอะไรก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายแดง ใครที่อยากทานหวานนะคะ ชอบรสหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะหน่อยค่ะ น้ำตาลอะไรก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายแดงก็จะน้อยเนาะ อันนี้เราก็จะดูจากฟองค่ะ ก็คนไปเรื่อยพอใจหรือยัง ถ้าเรายังไม่พอใจเราก็เพิ่มได้ค่ะ แล้วก็จะ ผึ่งไก่ให้แห้งนิดนึงนะคะ คือว่ามันจะมีน้ำชุ่มเข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จะได้ทั่วถึงกัน ให้แห้งนิดนึงค่ะ ก่อนเอาไปทอด นี่ค่ะ ก็จะชิมรส ถ้ารสชาติได้ก็โอเคค่ะ เอาไปทอด ค่ะ เดี๋ยวเราไก่ฝอยค่ะ ไก่ฝอย น่ากินมากเลยค่ะ คลิปนี้จะพาทำไก่ฝอยนะคะ ก็จะเอาอกไก่ค่ะ เอามาต้ม ต้มมันก็จะน้อยเนาะ อันนี้เราก็จะดูจากฟองค่ะ ก็คนไปเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะกันค่ะ ก็จะมีผงปรุงรส ฝาเขียว น้ำตาลทราย แค่นี้พอนะคะ แล้วก็ขยำค่ะ ขยำให้เขาก็จะน้อยเนาะ อันนี้เราก็จะดูจากฟองค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆน้ำมันค่ะ ลองทำดูนะคะ ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ พอเย็นแล้วเราก็เก็บใส่กล่องค่ะ อ่า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ให้สุกเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ จากนั้นก็มานั่งฉีก หรือว่าจะแบบทุบก็ได้นะคะ เอา เอาสาพอใจหรือยัง ถ้าเรายังไม่พอใจเราก็เพิ่มได้ค่ะ แล้วก็จะ เอ่อ ผึ่งไก่ให้แห้งนิดนึงนะคะ คือว่ามันจะมีน้ำชุ่มค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จะได้ทั่วถึงกันก็จะน้อยเนาะ อันนี้เราก็จะดูจากฟองค่ะ ก็คนไปเรื่อยก็จะน้อยเนาะ อันนี้เราก็จะดูจากฟองค่ะ ก็คนไปเรื่อยทรายขาวได้หมดค่ะ แล้วก็ ใครที่ชอบผงนัวก็ใส่ผงนัวได้นะคะ อันนี้เรามาคลุกข้างล่างเนาะ เพราะว่าเตรียมจะ ใครที่อยากทานหวานนะคะ ชอบรสหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะหน่อยค่ะ น้ำตาลอะไรก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายแดงก็จะน้อยเนาะ อันนี้เราก็จะดูจากฟองค่ะ ก็คนไปเรื่อยเอาไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ นี่ค่ะ ทอดแล้วก็ ยียียีให้มันกระจายตัวนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นก้อน อันนี้ไม่ต้องเอาเข้มมากนะคะ เอาแค่พอเหลืองเดี๋ยวเขาจะมาสุกข้างนอกต่อค่ะ เพราะว่าเขาอมความร้อนอยู่เนาะ ก็เอาใส่กระชอนนะคะ ให้สะทอนแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้เราชิมได้นะคะ ชิมรสชาติได้ค่ะ เพราะว่าไก่เราก็สุกแล้วเนาะ ชิมได้ค่ะว่าเราเอาไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ นี่ค่ะ ทอดแล้วก็ ยียียีให้มันกระจายตัวนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นก้อน จากนั้นก็ คอยดูนะคะ อย่าให้ไฟแรงมากค่ะ เอาไฟกลางนะคะ สังเกตจากฟองค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จะได้ทั่วถึงกันชุ่มอยู่เนาะ จากซอสฝาเขียวเราอะค่ะ ก็ผึ่งผึ่งชุ่มอยู่เนาะ จาก ซอสฝาเขียวเราอะค่ะ ก็ผึ่งผึ่งค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ชุ่มอยู่เนาะ จาก ซอสฝาเขียวเราอะค่ะ ก็ผึ่งผึ่งเด็ดน้ำมันค่ะ ลองทำดูนะคะ ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ พอเย็นแล้วเราก็เก็บใส่กล่องค่ะ ให้แห้งนิดนึงค่ะ ก่อนเอาไปทอด นี่ค่ะ ก็จะชิมรส ถ้ารสชาติได้ก็โอเคค่ะ เอาไปทอด ค่ะ เดี๋ยวเราไก่ฝอยค่ะ ไก่ฝอย น่ากินมากเลยค่ะ คลิปนี้จะพาทำไก่ฝอยนะคะ ก็จะเอาอกไก่ค่ะ เอามาต้ม ต้ม ไก่ฝอยค่ะ ไก่ฝอย น่ากินมากเลยค่ะ คลิปนี้จะพาทำไก่ฝอยนะคะ ก็จะเอาอกไก่ค่ะ เอามาต้ม ต้มชุ่มอยู่เนาะ จาก ซอสฝาเขียวเราอะค่ะ ก็ผึ่งผึ่ง จากนั้นก็ คอยดูนะคะ อย่าให้ไฟแรงมากค่ะ เอาไฟกลางนะคะ สังเกตจากฟองค่ะ พอใจหรือยัง ถ้าเรายังไม่พอใจเราก็เพิ่มได้ค่ะ แล้วก็จะ ผึ่งไก่ให้แห้งนิดนึงนะคะ คือว่ามันจะมีน้ำชุ่มเอาไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ นี่ค่ะ ทอดแล้วก็ ยียียีให้มันกระจายตัวนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นก้อน ทอดแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้เราชิมได้นะคะ ชิมรสชาติได้ค่ะ เพราะว่าไก่เราก็สุกแล้วเนาะ ชิมได้ค่ะว่าเราค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ จากนั้นก็ คอยดูนะคะ อย่าให้ไฟแรงมากค่ะ เอาไฟกลางนะคะ สังเกตจากฟองค่ะ เด็ดน้ำมันค่ะ ลองทำดูนะคะ ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ พอเย็นแล้วเราก็เก็บใส่กล่องค่ะ ใครที่อยากทานหวานนะคะ ชอบรสหวาน ก็ใส่น้ำตาลเยอะหน่อยค่ะ น้ำตาลอะไรก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายแดงกันค่ะ ก็จะมีผงปรุงรส ฝาเขียว น้ำตาลทราย แค่นี้พอนะคะ แล้วก็ขยำค่ะ ขยำให้ทอดแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้เราชิมได้นะคะ ชิมรสชาติได้ค่ะ เพราะว่าไก่เราก็สุกแล้วเนาะ ชิมได้ค่ะว่าเราเหลืองนะคะ เริ่มเหลืองเราก็หากระชอนมาค่ะ เพื่อจะใส่ให้สะเด็ดน้ำมันเนาะ นี่ค่ะ เริ่มเหลืองแล้ว นี่ค่ะ สีสันน่ากินมากเรื่อยค่ะ คนให้ เออเขากระจายตัวนะคะ ไม่ให้กันติดกันเป็นก้อนเนาะ นี่ค่ะ พอไก่เราจะเริ่มเหลือเด็ดน้ำมันค่ะ ลองทำดูนะคะ ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ พอเย็นแล้วเราก็เก็บใส่กล่องค่ะ อ่าบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะกันค่ะ ก็จะมีผงปรุงรส ฝาเขียว น้ำตาลทราย แค่นี้พอนะคะ แล้วก็ขยำค่ะ ขยำให้ทอดแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้เราชิมได้นะคะ ชิมรสชาติได้ค่ะ เพราะว่าไก่เราก็สุกแล้วเนาะ ชิมได้ค่ะว่าเราเด็ดน้ำมันค่ะ ลองทำดูนะคะ ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ พอเย็นแล้วเราก็เก็บใส่กล่องค่ะ มันก็จะน้อยเนาะ อันนี้เราก็จะดูจากฟองค่ะ ก็คนไปเรื่อยไก่ฝอยค่ะ ไก่ฝอย น่ากินมากเลยค่ะ คลิปนี้จะพาทำไก่ฝอยนะคะ ก็จะเอาอกไก่ค่ะ เอามาต้ม ต้มกันค่ะ ก็จะมีผงปรุงรส ฝาเขียว